สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สาลี่จะมารีวิวเครื่องสำอางจากแบรนด์ Milani ค่ะ เป็นสิ่งที่สาลี่ซื้อเก็บมานะคะ สั่งมาจากอเมริกาด้วย แต่ว่าแบรนด์นี้เข้าเมืองไทยมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ มีอยู่ 2-3 ชิ้นเองไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่สาลี่อยากจะเอามาคุยกัน เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยสาลี่พยายามหยิบเครื่องสำอาง drugstore มาแต่งหน้าแล้วรู้สึกว่าบางชิ้นก็ชอบบางชิ้นก็ไม่ชอบเลย อยากจะเอามารีวิวในเดือนนี้ให้มันเยอะสักนิดหนึ่งนะคะ มาเริ่มจากแบรนด์นี้แล้วกันแบรนด์ Milani นะคะ สิ่งแรกที่เราจะคุยกันนะคะ ก็จะเป็นลิปสติกแท่งนี้แล้วก็เป็นแท่งเดียวเลยเป็นสิ่งเดียวเลยที่สาลี่ซื้อที่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าราคาที่เมืองไทยตั้งกันไว้ค่อนข้างจะสูงมากเลย ถ้าจำไม่ผิดนะสาลี่คิดว่าราคาลิปสติกของเขาเนี่ยตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ 600 กว่าบาทนะคะ แต่ตอนที่สาลี่ซื้อมันมีโปรโมชั่นนะคะ สรุปแล้วได้มาอยู่ที่ราคาประมาณ 300 กว่าบาทนะคะ สีที่สาลี่มีก็คือเบอร์ 69 นะคะ แล้วก็เป็นรุ่น matte ด้วย เป็นสีที่สาลี่ทาอยู่บนริมฝีปากของสาลี่วันนี้ หลาย ๆ ครั้งที่สาลี่เอามาทาในเทปวิดีโอก็จะมีคนถามเหมือนกันว่าเป็นลิปสติกยี่ห้ออะไรนะคะ ก็ราคาเต็มที่ขายที่เมืองไทยค่อนข้างสูงอย่างที่บอกในทุกๆตัวเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งลิปสติกแล้วก็บลัชออนเนี่ยสาลี่คิดว่ามันตั้งเอาไว้สูงเกินไปนะคะ เท่าที่ทราบคนที่นำเข้าแบรนด์นี้นะคะ เป็น คนเดียวหรือว่าเป็นบริษัทเดียวกันกับที่นำเข้าจอร์ดาน่านะคะ ก็เปรียบเทียบเอาละกันขนาดจอร์ดาน่ามาเมืองไทยก็ยังตั้งราคาไว้ค่อนข้างสูงนะคะ ทีนี้เจ้าตัวนี้ดีหน่อยคือมันมีช่วงโปรโมชั่นแล้วสาลี่ซื้อมาที่ Eve and Boy นะคะ ใครอยากได้ลิปสติกรุ่นนี้เนี่ยลองส่องโปรโมชั่นเขาดูเรื่อยๆนะเผื่อเขาอาจจะมีโปรโมชั่นอะไรแบบนี้อีก ถ้ามีโปรโมชั่นเนี่ยสาลี่แนะนำให้ซื้อนะคะ เพราะว่าเป็นเนื้อลิปสติกที่ค่อนข้างดีเป็นเนื้อ matte แบบนี้นะคะ แล้วก็ มีความบางนะคะ บางกว่ารุ่นนี้ด้วยที่สาลี่เคยรีวิวไปแล้วนะ Maybelline Creamy Matte Sensation ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ขายที่อเมริกาเหมือนกันนะ ก็ ตัวนี้เนี่ยจะเม็ดสีจะจัดกว่า แต่ว่าเขาก็จะมีความหนากว่าของ Milani นิดนึงนะคะ Milani เนี่ยก็คือเม็ดสีใช้ได้กลบปากคล้ำได้ค่อนข้างโอเค แต่ว่าเขาจะมีความบาง ใครที่ชอบลิปสติกเนื้อบางๆ อาจจะชอบลิปสติกรุ่นนี้มากกว่ารุ่นของ Maybelline ก็ได้นะคะ เป็นลิปสติก drugstore ทั้งคู่เลยนะ เป็นลิปสติก drugstore เนื้อ matte ที่คุณภาพดี ราคาที่เมืองนอกใช้ได้ ราคาที่เมืองไทยไปตัดสินใจกันเอาเองว่าควรจะเลือกซื้อกันหรือเปล่านะคะ รุ่นที่เป็นเนื้อครีมเนื้อ gloss อะไรแบบนี้ไม่ค่อยดังนะ คนไม่ค่อยเล่นกันนะคะ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับลิปนะคะ อีกตัวหนึ่งที่เป็นกระแสเหมือนกันก็คือเป็น liquid lipstick แต่สาลี่ยังไม่เคยได้ลองนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นลิปสติก1แท่งแล้วก็เป็นแท่งเดียวที่สาลี่ซื้อที่เมืองไทยนะคะ ทีนี้มาพูดถึงตัว blush on กันบ้าง blush on เนี่ยสาลี่มีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันนะคะสาลี่จะพูดถึงรุ่นนี้ก่อนเพราะว่าเป็นรุ่นที่ออกมาก่อนออกมาค่อนข้างนานแล้ว จริงๆทั้ง2รุ่นก็ออกมานานแล้วแหละนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาทำมาก่อนนะ เป็นตัว Baked Powder Blush ค่ะ แล้วก็ออกมาอยู่ด้วยกันหลายสีเหมือนกัน ราคาที่เมืองไทยสาลี่ก็จำไม่ได้อีกอะว่าราคาเท่าไหร่ที่ตั้งไว้นะคะ น่าจะประมาณสัก 500 600 ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าราคาที่เมืองนอกจะถูกกว่านี้นะคะ สีที่สาลี่มีก็คือเบอร์ 05 Luminoso ซึ่งเป็นสีที่ค่อนข้างดังเวลาที่เพื่อนๆดูวิดีโอ Top 10 Under 10 หรือว่า แบบสุดยอด Drugstore อะไรพวกนี้ก็จะมีตัวนี้หลุดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะสาลี่เคยซื้อสีอื่นมาแล้วนะคะ แต่สาลี่ไม่ชอบนะคะ เหตุผลที่ไม่ชอบก็คือตัวอื่นๆที่มีอยู่ในลายนี้ shimmer ของเขามันจะเป็นกากค่อนข้างใหญ่แล้วสาลี่ไม่ชอบเวลาที่ลงบนหน้าสาลี่รู้สึกว่ามันเห็นกากใหญ่ๆอะแล้วเราไม่ชอบ แต่ว่าเบอร์ 05 Luminoso เนี่ยมันมีเหตุผลในตัวของมันเองว่าทำไมมันถึงเป็นที่โปรดปรานของหลายๆคนนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย shimmer ข้างในเนี่ยมันค่อนข้างจะละเอียดมากๆเลยในเนื้อนะคะ แล้วก็เขาจะมีความ sheen อยู่ในตัวเองนะคะ แล้วก็คล้ายๆกับว่าจะเป็น blush on แบบ high end ได้เลย คือเทียบกันได้เลย แต่ตัวอื่นๆในลายเนี้ยสาลี่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าตัวอื่นๆในลายเนี่ย shimmer มันจะหนาแล้วเกล็ด shimmer มันจะใหญ่มาก ซึ่งสาลี่ไม่ชอบ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเบอร์ 05 เนี่ย shimmer เขาค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะคะ เวลาที่สาวผิวคล้ำปัดแล้วเนี่ยสีมันอาจจะเห็นไม่ชัด คนผิวขาวจะชอบเบอร์นี้มากเลย เพราะว่ามันจะได้ลุคแบบเบาๆใสๆ คนผิวคล้ำปัดเนี่ยสีอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ เวลาที่สาลี่ใช้เนี่ยสาลี่จะใช้เป็นตัวท็อปปิ้งก็คือมาปัดทับ blush on สีด้านๆ ให้มันดูมีความแบบความ sheen หรือไม่บางทีสาลี่ก็จะปัดตรงช่วงโหนกแก้มตรงเนี้ยปัดแทนไฮไลท์ไปเลย มันก็จะได้ลุคแบบไฮไลท์ soft ๆนะคะ ไม่เยอะจนเกินไปนะ เหมาะสำหรับคนหน้ามันด้วยวิธีนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่สาลี่แนะนำถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาซื้อราคาที่ถูกได้นะคะ ราคาที่ตั้งไว้ที่เคาน์เตอร์ที่เมืองไทยสาลี่ไม่แนะนำให้ซื้อนะคะ แล้วก็สาลี่เพิ่งจะเช็คในเว็บไซต์นะคะ โอ้ยวันนี้แดดมันเป็นอะไรเนี่ยเข้าๆหุบๆ เดี๋ยวหน้าก็คล้ำเดี๋ยวหน้าก็สว่างเวอร์ พักนี้สาลี่เหนื่อยใจกับกล้องตัวนี้มากเลยเนี่ยสาลี่อยากจะเอาไปเข้าศูนย์เหมือนกัน เพราะว่ามันแบบ white balance มันแบบมันรวนมากเลยนะคะ แต่ว่า มาต่อแล้วกันต่อกันที่รีวิวนะ เทปวิดีโอนี้หน้าดำหน้าสว่างก็ขอโทษทีแล้วกันนะคะ สาลี่เพิ่งเช็คที่เว็บไซต์ของ Lazada นะคะ เขาขายถูกกว่าที่เคาน์เตอร์ด้วยอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าบาทนะคะ ก็ถ้าราคา 350-400 อ่ะสาลี่แนะนำให้ซื้อมาทดลองเล่นกันนะคะ ทีนี้มาถึงตัว blush on อีกอันนึง ตัวนี้นะคะ ตอนที่ออกมานี่แบบว่าฮือฮากันมาก แล้วก็เป็นเนื้อ matte drugstore ที่ทำออกมาแบบทำออกมารุ่นแรกๆเลยอะเพราะว่า drugstore เนื้อ matte ดีๆอะหาค่อนข้างยากใช่ไหมคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น Rose Powder Blush นะคะ แล้วก็สาลี่ซื้อมาหลายสีเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เหลืออยู่แค่2สี สีส้มนี่เป็นเบอร์ 05 Coral Cove นะคะ แล้วก็เบอร์สีชมพูเนี่ยจะเป็นเบอร์ 07 นะคะ Love Potion นะคะบลัชออนรุ่นนี้นะคะ ราคาที่เมืองไทยสาลี่คลับคล้ายคลับคาว่าตั้งไว้อยู่ที่ 790 กว่าบาทนะคะสาลี่ บอกเลยว่ามันแพงไปเพราะสาลี่ซื้อมาสั่งมารวมค่าหิ้วอะไรเรียบร้อยแล้วมันก็ไม่ถึงอะ่ะมาพูดกันถึงเรื่องคุณภาพกันดีกว่านะคะ คุณภาพของบลัชออนอันนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่าหุยมันดีมากเลยมันเป็นเนื้อ matte ที่ดีมากเลยสาลี่คิดว่ามันเป็นเนื้อ matte ที่โอเค เนื่องจากว่าเม็ดสีเขาค่อนข้างเข้ม แล้วก็เป็นเนื้อ matte ด้วย คือเนื้อ matte ต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันจะเกลี่ยยากกว่าบลัชออนเนื้อ sheen หรือว่าเนื้อ shimmer นะคะ แล้วก็บลัชออนตัวนี้สาลี่ยอมรับว่ามันเม็ดสีจัดจริงๆ แต่ว่าในเรื่องของการเกลี่ยมันต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราลงไปเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นเส้นขอบบลัชออน การที่จะ blend เข้าไปให้มันแบบกลืนเข้าไปกับผิวเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนิดนึงนะคะ บางคนอาจจะถามว่าแล้วสาลี่มีอะไรที่ดีกว่า หรือว่าใกล้เคียงมาแนะนำไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นในช่วงราคาเดียวกันกับที่เมืองไทยตั้งไว้คือ 700 กว่าบาทนะคะ เพื่อนๆเพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยเนี่ยจะได้บลัชออนรุ่นนี้ของ The Balm เลย Instant แต่ว่าไม่ใช่สีนี้นะ สีที่สาลี่ถืออยู่เนี่ยเป็นสี Prince Type ซึ่งเป็นสีเดียวในลายเลยที่มี shimmer ถ้าเป็นสีอื่นๆในลายนี้ของ The Balm นะคะเขาจะเป็นเนื้อ matte แต่ว่าเป็นเนื้อ matte ที่มีความเขาเรียกว่าความ luminous อยู่ในตัว คือปัดไปแล้วมันจะแบบไม่ด้านเลย มันจะแบบเหมือนผิวๆอะแต่มันก็ยังถือว่าเป็นบลัชออนเนื้อ matte อยู่นะคะ รุ่นนี้ปัดง่ายกว่าราคาอยู่ที่ 900 ถ้ารอช่วงลด 10%ก็จะถูกเข้าไปอีก แล้วก็บางเว็บไซต์หรือว่าบางช็อปเนี่ยขายถูกกว่าราคาในเคาน์เตอร์จะอยู่ที่ประมาณ 700 กว่าบาทนะ ก็คือช่วงราคาเดียวกันกับ blush on รุ่นนี้แต่ว่าเป็นเนื้อที่ดีกว่ามาก แล้วก็เป็นแบรนด์ counter brand ด้วยนะคะ Milani ก็เป็น drugstore ของอเมริกานะ ไม่แน่ใจสาลี่พูดไปหรือยังนะคะ อันนี้จาก The Balm Line Instant นะคะ ลองไปเช็คกันดูได้ เขามีหลายสีอยู่เหมือนกัน ถ้าพูดถึงเนื้อ matte นะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือราคาย่อมเยาวกว่ามาก แล้วก็เป็น matte ที่มีมานานแล้วด้วยใน drugstore บ้านเรานะคะ ก็จะเป็น Maybelline Cheeky Gold รู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแพ็กเกจแต่ว่าผลิตภัณฑ์ด้านในก็ยังหน้าตาคล้ายๆกันเป็นแบบนี้นะคะ รุ่นนี้ของ Maybelline จะประมาณ100กว่าบาทอะ190ประมาณเนี้ยค่ะ บางทีก็ได้อยู่ที่ประมาณ130นะ เป็นเนื้อ matte ที่ดี คือเม็ดสีจะไม่จัดเท่าของ Milani นะคะ แต่ว่าปัดง่ายกว่า เกลี่ยง่ายกว่า แล้วที่สำคัญราคาถูกกว่าค่อนข้างเยอะนะ มีอีกแบรนด์หนึ่งค่ะที่คล้ายๆของ Milani นะคะ เม็ดสีอาจจะไม่จัดเท่า Milani แต่ว่าเกลี่ยง่ายกว่า Milani นะคะ นั่นก็คือแบรนด์ของ Zoeva อันนี้เป็น blush on เนื้อ matte อีกเช่นกันนะคะ ถามว่าเกลี่ยง่ายมากไหมไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าอย่างที่สาลี่พูดไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่า blush on เนื้อ matte เนี่ยมันจะเกลี่ยยากกว่า blush on เนื้ออื่นๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ยังถือว่าจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงในการ blend แต่ว่าก็เกลี่ยง่ายกว่าเจ้าตัวนี้ของ Milani นะคะ แล้วก็สีที่สาลี่โชว์ของ Zoeva เนี่ยก็คือสี Rush Rush นะคะเขาจะมีสี shimmer ด้วย ซึ่งสี shimmer เนี่ยดีมาก เป็นเนื้อ blush on ที่ดีมาก sheen กำลังดี shimmer ค่อนข้างจะละเอียดนะคะ แต่ว่าสีที่สลี่เอามาเปรียบเทียบให้ดูเนี่ยนั่นก็คือสี Rush Rush ซึ่งเป็นเนื้อ matte เหมือนกัน โอเค มีแค่นี้นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ Milani ที่สลี่ซื้อเก็บมานะคะ ก็ตัวที่สลี่แนะนำให้ลองเช็คดูนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าราคามันดีมีโปรโมชั่นเนี่ยนั่นก็คือลิปสติกของเขานะคะ ในส่วนของ blush on เนี่ยราคาที่เมืองไทยค่อนข้างจะตั้งไว้สูงนะคะ ถ้าเกิดว่าซื้อตามเว็บไซต์ได้ราคาอยู่ในช่วง 300 350 ถึง 400 เนี่ยสลี่แนะนำให้ลองเล่นตัวนี้นะคะเบอร์ 05 Luminoso ส่วนเบอร์อื่นๆสลี่ก็เห็นหลายๆคนเขาก็ชอบกันนะ แต่ว่าสำหรับสลี่รู้สึกว่ากาก shimmer ในเนื้อ blush on ของเขาเนี่ยมันใหญ่ไปสักนิดนึง แต่ว่าณตอนนี้สลี่ก็รู้สึกว่าโอเคละกับสิ่งที่สลี่ได้ลองนะคะ ในอนาคตสลี่คิดว่าคงจะไม่เก็บ 2 ตัวนี้ไว้ เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาแทบไม่ได้หยิบเขามาใช้เลย เพราะว่าเขาเกลี่ยค่อนข้างยากแล้วก็เม็ดสีเขาจัดด้วยนะคะ มันแบบบางทีมันปัดไปเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ระวังมันเป็นแก้มลิงได้ง่ายมาก แล้วก็ต้องมานั่งเสียเวลาเกลี่ยอีกนะคะสลี่ชอบ blush on ที่ใช้ง่ายๆ ปัดไปแล้วเห็นสีแล้วไม่ต้องปัดมาก ไม่ต้องเกลี่ยมากนะคะ อันนี้ไม่ได้อยู่ในเครือข่ายนั้นนะคะสลี่ก็เลยไม่ได้หยิบมาใช้บ่อยๆนะ เก็บไว้มันก็เลยคิดว่าเสียประโยชน์เปล่าๆนะคะ โอเค มีแค่นี้นะคะ ใครที่ลองผลิตภัณฑ์ของ Milani แล้วนะคะ ชอบหรือไม่ชอบยังไง ลองคอมเมนต์มาคุยกัน คนที่เขาแวะมาอ่านคอมเมนต์เขาจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่เขาจะไปซื้อผลิตภัณฑ์พวกนี้มาใช้นะคะ ช่วยกันแชร์ข้อมูลนะคะ ความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้แล้วอาจจะรู้สึกว่าชอบมาก อันนี้เป็นสิ่งที่ฉันชอบที่สุดเลยตั้งแต่ที่ฉันใช้มาอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ลองเขียนคอมเมนต์มาคุยกันนะ วันนี้สลี่มีแค่นี้ เจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้าค่ะ ไปละ บ๊ายบาย